สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ Peem Official ครับ ครับวันนี้เราจะไปบุกตะลุยกองถ่ายนะครับ เรายังไม่บอกว่ากองถ่ายอะไร แต่กองถ่ายนี้เราไปลุยกันมาแล้ว นี่คือครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย ชาว Peem Official เตรียมตัวพบกับความมันนี้ได้
Drugs, give me drugs, give me drugs. I don't need it, but I'll sell what you got. Take the cash and I'll keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all. And we crawl, and we crawl, and we crawl. You be my detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart. And I keep it in a bag, in a box, put an X on the floor. Give me more, give me more, give me more. Shut up and sing it with me. From my security to every enemy. We're on your property, standing in V formation. We're pulling artery in plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation. Let me tell you about the sad man. Shut up and let me see your jazz hands. Remember when you were a madman? Thought you were Batman and hit the party with a gas can.
ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเกษมการ์เด้นแล้วนะครับ เอ่อ ตอนนี้เราก็มาถึงประตู GMZ นะครับ หรือว่าเกมมันเซอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยนะครับ ไปครับ ผิดทาง ทางนี้ ลง
ขอต้อนรับสู่ Music Hell ไม่ใช่แล้ว
ครับเมื่อเราเดินทางมาถึงสตูดิโอ GMZ นะครับพวกพี่ก็กำลังมีความสุขสนุกสนานนะครับกับเกม Bang Hero นะครับซึ่งเป็นเกมแนวเดียวกันกับ Guitar Hero เลยนะครับดูจากสีหน้าท่าทางของพี่ๆได้นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่ๆสมาชิก GMZ กันครับ ครับคนแรกนะครับที่ตีกลองอยู่นี่นะครับชื่อพี่เบนซ์ครับเป็นพิธีกรประจำรายการเกมมันซ่าครับ คนถัดมานี่ครับชื่อพี่ตีครับ เอ่อเป็นพิธีกรประจำรายการเช่นเดียวกับพี่เบนครับแล้วก็เป็นเจ้าของสตูดิโอเจ้าของสถานที่ถ่ายทำ เอ่อรายการเกมมันซ่าด้วยครับ ครับส่วนคนถัดมานะครับพี่จังครับเป็นพิธีกรประจำรายการเกมมันซ่าครับ ครับคนนี้ขาดไม่ได้ครับพี่ต้นครับเป็นโปรดิวเซอร์ครับ อีกสองคนนะครับที่ยังไม่แนะนำนะครับเอ่อพี่มาร์ทกับเพนนะครับ ส่วนวันนี้ที่เรามาถ่ายทำกันนะครับ เป็นเทปที่เกี่ยวกับ เอ่อการโชว์นะครับ การโชว์เกี่ยวกับ Bang Rock นะครับ เป็น Bang Hero นะครับ เป็นเล่นกันเป็นวงดนตรีนะครับ มีครบทุกอย่างครับกีตาร์กลองเบสนะครับแล้วนักร้องนำด้วย แล้วก็วันนี้เราไม่ถ่ายเทปเดียวครับ เราถ่ายสองเทปกันครับ อีกเทปหนึ่งนี่ก็ เอ่อเป็นเทปที่เกี่ยวกับ เอ่อการภาคภูมิใจนะครับ เป็นสิ่งภาคภูมิใจเป็น เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ของพิธีกร ประจำรายการเกมมันซ่าครับ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามตัวอย่างแล้วก็การทำงานของพี่ๆเกมมันซ่าได้เลยครับ
Give me drugs, I don't need it, but I'll sell what you got. Take the cash and I'll keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all, and we crawl, and we crawl, and we crawl. You be my detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart and I keep it in a bag, in a box. Put an X on the floor. Give me more, give me more, give me more. Shut up and sing it with me.
เองก็บอกว่าแฟนเพจเนี่ยเขาเรียกร้องมาว่าขอ Guitar Hero part สามเออ
มีว่ะพี่
แล้วแล้วแฟนเพจเรียกจริงไหมพี่
มึงก็พูดให้มันแบบ ไอ้เหี้ย
เอาเอออ่าอ่า
ว่าว่าแบบว่าว่าขอ
เขาประจำเลย
ขอ part สามอะไรเงี้ยก็เลยว่าเออจัดให้ก็แต่แต่ว่าจะเปลี่ยนเพลงเป็นเปลี่ยนเป็นแบบ
เขา
อันนี้ Band Hero ใช่ไหมเรานี่ Band Hero เออเป็น
แบนฮีโร่กีตาร์ฮีโร่อันเดียวกันแต่คือมันเป็นชุดใหญ่
Band Hero อืม
มันก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นแบนฮีโร่เอออ่า
เองไม่ต้องคุยมากมันมันมันยาวมันยาวแล้วก็เองก็ แนะนำว่าเออเล่นกลอง
อ่า
แล้วก็ใครเล่นกีตาร์จะเล่นลายอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
เออเจมเจิมอะไรเงี้ย หมดเลยทุกคนแนะนำแนะนำไปมั่วๆไปนั่นแหละ อาจารย์ก็แนะนำเลยนะว่าแบบเออเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรเงี้ยพี่ตีก็เล่น เล่นเล่นเบสเจมเล่นกีตาร์ใช่ไหมกีตาร์แนทร้องนำ แค่นั้นแหละ
แกมันนิ่ง
มึงอย่าลืมแนะนำกูด้วย โอเคให้มึงจะยืนจะยืนตรงไหนเนี่ย
ยืนข้างหลังพี่แหละจะให้ผมขี่คอได้ไง
โอเค
ไปไปขี้ว่ะจะซ้อม
เออขี้
จะถ่ายไหมถ่ายไหม
เออเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ไม่ยากหรอก
All the way in Battery City, the little children raised their open, filthy palms like tiny daggers up to heaven. And all the juvie halls and the riddling rats as angels made from neon and fucking garbage screamed out, what will save us? And the sky opened up. Everybody wants to change the world. Everybody wants to change the world, but no one, no one wants to die. Wanna try, wanna try, wanna try.
ครับก็ กายเวอร์นะครับ ตัวนี้ก็นานแล้วครับ สมัยผมเด็กๆ ซึ่งตอนเด็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพราะว่าตัวเนี่ยบางคนเขาเห็นเป็นเป็นแค่เหมือนเหมือนหุ่นใช่ไหมครับ
อ่า
ที่ว่าเดินออกมาเฮ้ยแม่งเป็นหุ่นหรือเปล่าจริง ๆเขาเป็นคนนะครับ เป็นคนแล้วหุ่น
อ่า คือตามหนังสือการ์ตูนเลยเป็นคนเป็น
ใช่ใช่
คนกูเห็นเป็นตุ๊กตา
คนมาก่อน
หุ่น
ตุ๊ก
ในเนื้อเรื่องในเนื้อเรื่องในตาม
ในเนื้อเรื่องในเนื้อเรื่อง
ในการ์ตูน
ท้องเรื่องแล้ว
ของเรื่อง
เขาเป็นคนมาก่อนก่อนที่จะได้เกาะนี้
ตาม ตามท้องเรื่องแล้วคือเขาไปฝึกวิชากับฤาษี
ไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
อ่าครับ
แล้วเปิดพระอบมาเจอเกาะ
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่แล้ว ก็เป็นเกาะเกาะรู้สึกว่าผมไม่รู้นะว่าเขาได้มายังไง รู้สึกว่าเพื่อนอ่ะ เพื่อนเขาให้เพื่อนเขาไปเจอ
รู้ไหมครับพี่รู้ไหม
เออ พอรู้ไหมผมก็ลืม
รู้ไหมเขาได้มายังไง
ไปซื้อมาเหมือนน้องกัง
เหมือนเหมือนไม่ไม่เหมือน
ไปได้ตัวนี้มา
เหมือนมันเก็บได้สักอย่างอ่ะมันเก็บได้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 
ซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งวิธีแปลงร่างเขาเนี่ยเท่มากนะ สมัยมดเอ็กสมัยอะไรเงี้ยเขาจะมีเข็มขัดอะไรครับแต่
อ่า
อ่า
กายเวอร์จะเป็นรูเป็นรูตรงเป็นรูตรงเนี้ยหลังคอ
อ่า
เออแล้วเวลา
ไทยทอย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 
เออท้ายทอยท้ายทอยแล้วเวลาแปลงร่างเนี่ยไอเนี่ยพวกเนี่ยไอเส้นดำๆเนี่ยเขาจะ
อ่า
รัดออกรัดตัวเขาอะเออรัดตัวเขาด้วย
เอาใหม่ขอขอใหม่ขอใหม่
ได้ครั้งเดียว
ถ้าถ้าอยากดูซ้ำต้องกดรีเพย์เอานะ
เออ แล้วก็แบบออกออกมาแล้วแบบซึ่งเท่อะตอนนั้นเท่เออแล้วคือแบบอยู่ดีเขาก็งอกขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่เขาสินั่นมันควายแล้วถ้ามีเขา
ก็ห่อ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 เออ อืม
แล้วก็เป็นเนี่ยไอตัวเนี้ยงอกขึ้นมาแต่แต่แต่จริง
และ แง่แง่เนี่ยเออ
ๆ ตัวกายเวอร์จริงๆนี้จะไม่ยาวขนาดนี้นะครับเพราะว่าจะสั้นจะค่อนข้างสั้น แต่นี้รู้สึกว่าร่างเป็นร่างสมบูรณ์แล้วมั้งโตแล้ว
อืม
แล้วผมชอบอันนี้มากผมชอบเนี่ย คือที่เห็นเนี่ย บางคนเขาคิดว่าเป็นเป็นลูกเหล็กเป็นอะไร แต่จริงๆเป็นตานะครับ เป็นตาหลัง
ตุ๊กตาเขา
ใช่ที่คือสามารถแบบชุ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 บอย่างนี้ได้เลยอ่ะ
กรอกได้ด้วยกรอกไปถึง
ใช่ ไปมาไปมาเนี่ยกรอกได้ถึงนี่เลยทีเดียว ถึงนี่พอครับถึงนี่พอครับผมเนี่ยครับกายเวอร์ครับ
หาอ่านดูได้ตามร้านข้าวยังพอมีอยู่
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มยี่สิบนาทีนะครับโหเรามาตั้งแต่กี่โมงมาตั้งแต่สี่โมงนะครับ ตอนนี้งานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับยังไงชาว Peem Official ครับ เจอกัน เทปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะครับ แล้วเจอกันครับ